ผู้ที่มีใจคอกว้างขวาง ย่อมไม่ปฏิเสธอะไรง่าย สามารถยอมรับได้ แม้แต่สิ่งที่ตัวเองรังเกียจ ทะเลเมื่อรองรับสายน้ำที่หลากหลายจึงยิ่งใหญ่ ท่านผู้คิดประกอบกิจการงานใหญ่ อย่าเพียงสนใจความรักชังส่วนตน อย่าเพียงเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ จงประสานสิ่งดีที่สุดของหมู่ชนมารวมกัน ยอมรับได้กับความคิดดีๆที่ออกมาจากคนที่ตนไม่ชอบ ยกย่องคนตามผลงานโดยไม่สนใจความชอบชังส่วนตัว แม้คนใกล้ชิดทำผิดก็ต้องลงโทษด้วยความยุติธรรม ผู้ที่ทำตัวให้ผู้อื่นกินแหนงแคลงใจ จะทำงานใหญ่ได้หรือ จงทำตัวให้มวลชนยอมรับในความเที่ยงธรรม จะได้อะไรจากใคร
Dharma Sawaddee
ให้ได้หัวใจเขามาก่อน
มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม
ถ้าไม่ได้จิตใจของมวลชน งานใหญ่จะดำเนินไปไม่ได้ หน้าที่ต้องมาก่อน อย่าทำอะไรตามใจชอบ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเอาความต้องการส่วนตัวเป็นใหญ่ คนเห็นแก่ตัวจะเล็กลงทุกที